หูฟังไร้สายรุ่นล่าสุดของ Sony นะครับ ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็ม ไฟว์ หรือที่หลายๆคนเรียกกันว่า เอ็กซ์ เอ็ม ไฟว์ นั่นเอง ได้ออกสู่ท้องตลาดมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว ซึ่งก็ได้มีการพัฒนาจากรุ่นก่อนหน้านี้ นั่นก็คือรุ่น ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็ม โฟร์ ในหลายๆข้อด้วยกันนะครับ เรียกว่าเป็น the best หูฟังไร้สายของ Sony ในเวลานี้เลยทีเดียว และวันนี้ครับ เราจะมาเปรียบเทียบ Sony เอ็กซ์ เอ็ม ไฟว์ กับ the best หูฟังไร้สายจากค่าย Apple อย่าง AirPods Max กันครับ มาดูกันครับว่าหูฟังรุ่นไหนจะเป็น the best หูฟังไร้สายตัวจริง และที่สำคัญ หูฟังรุ่นไหนที่จะเหมาะกับคุณครับด้านการออกแบบนะครับ Sony ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนให้ เอ็กซ์ เอ็ม ไฟว์ มีความเป็น Minimalist มากขึ้น ซึ่งก็เป็นแนวทางเดียวกันกับ AirPods Max ของ Apple แต่ถึงแม้จะมีแนวทางในการออกแบบไปในทางเดียวกัน แต่ก็มีความแตกต่างกันในเรื่องของการใช้วัสดุนะครับ ซึ่ง Sony เนี่ยเลือกที่จะใช้พลาสติกเป็นวัสดุหลักในการผลิต ทำให้ เอ็กซ์ เอ็ม ไฟว์ มีน้ำหนักเบาเพียง สามร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้น ฟองน้ำครอบหูหุ้มด้วยหนังเทียมที่มีความนุ่มกว่ารุ่นก่อนนะครับ ช่วยให้ใส่สบายและใส่ได้นานมากขึ้น ในส่วนของ AirPods Max นะครับ Apple เลือกใช้ Stainless Steel และอลูมิเนียมเป็นวัสดุหลัก ซึ่งทำให้ AirPods Max มีน้ำหนักถึง สามร้อยแปดสิบหก กรัมด้วยกัน ถึงแม้จะมีน้ำหนักที่มากกว่านะครับ แต่ด้วยการออกแบบของ Apple ที่เลือกใช้ผ้าใยสังเคราะห์เป็นตัวรองรับน้ำหนักของหูฟังบริเวณด้านบนศีรษะ ทำให้ไม่รู้สึกถึงน้ำหนักที่มากกว่านั้นเลย ในขณะที่ Sony เลือกใช้ฟองน้ำที่ค่อนข้างบางนะครับ เป็นตัวรองรับน้ำหนัก ซึ่งเราจะรู้สึกถึงแรงกดบริเวณด้านบนนะครับ เมื่อเราสวมใส่ไปนานๆ ในส่วนของฟองน้ำครอบหูนะครับ Apple เลือกที่จะใช้ผ้าใยสังเคราะห์ที่มีความนุ่ม ช่วยให้สวมใส่สบาย และยังช่วยระบายความร้อนได้อีกด้วยครับ Sony เอ็กซ์ เอ็ม ไฟว์ มาพร้อมกับเคสซึ่งค่อนข้างมีขนาดใหญ่นะครับ สาย ยู เอส บี ซี เพื่อใช้สำหรับชาร์จหูฟัง และสาย Audio Jack ขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร ความยาว หนึ่งจุดสอง เมตรครับ Apple AirPods Max มาพร้อมกับเคส หรือจะเรียกว่าที่ครอบหูฟังก็ว่าได้ครับ เพราะมีความบางและครอบอยู่เพียงครึ่งเดียวของหูฟังเท่านั้น ซึ่งไม่น่าจะป้องกันการกระแทกใดๆได้เลย นอกจากนั้นแล้วก็ยังมาพร้อมกับสาย Lightning to ยู เอส บี ซี เพื่อใช้สำหรับชาร์จไฟครับ ในเรื่องการใช้งาน หูฟังทั้งสองรุ่นสามารถควบคุมได้ที่ตัวหูฟังเอง และจากบนมือถือครับ Sony เอ็กซ์ เอ็ม ไฟว์ จะใช้การควบคุมด้วยระบบสัมผัสที่อยู่ทางด้านขวาของหูฟังเป็นหลัก สไลด์ขึ้นหรือลงเพื่อปรับระดับความดังของเสียง สไลด์ไปข้างหน้าหรือข้างหลังเพื่อเล่นเพลงถัดไป หรือย้อนกลับไปฟังเพลงใหม่ Double Tap เพื่อเล่นเพลง หยุดเพลง หรือรับสายโทรศัพท์เมื่อมีสายโทรศัพท์เข้า ทางด้านซ้ายของหูฟังจะมีปุ่มควบคุมด้วยกันสองปุ่มครับ ปุ่มหนึ่งคือปุ่มเปิดปิดการใช้งานของหูฟัง และอีกปุ่มหนึ่งคือปุ่มช่วยตัดเสียงรบกวน สำหรับ Apple AirPods Max จะใช้การควบคุมด้วยปุ่มกดและปุ่มหมุน Digital Crown แบบ Apple Watch นะครับ กดปุ่ม Digital Crown หนึ่งครั้งเพื่อเล่นเพลง หยุดเพลง หรือรับสายเมื่อมีสายเข้านะครับ Double Click เพื่อเล่นเพลงถัดไป Triple Click เพื่อย้อนกลับไปฟังเพลงเดิม ส่วนปุ่มที่อยู่ติดกับ Digital Crown คือปุ่มช่วยตัดเสียงรบกวนครับ Apple AirPods Max จะไม่มีปุ่มเปิดปิดการใช้งานของหูฟังแบบ Sony นะครับ แต่ทุกครั้งที่เราเอาหูฟังออก เซ็นเซอร์ที่อยู่ภายในหูฟังจะปรับหูฟังให้อยู่ในโหมด Sleep นะครับ ซึ่งจะใช้พลังงานน้อยมาก หรือถ้าใส่ในเคส ก็จะเข้าสู่โหมด Deep Sleep ซึ่งก็จะประหยัดพลังงานมากขึ้นครับ ในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับ Sony เอ็กซ์ เอ็ม ไฟว์ สามารถเชื่อมต่อได้ง่ายและหลากหลายช่องทางด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการรองรับ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสอง ช่องต่อ Audio Jack ขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร ทำให้สามารถเชื่อมต่อหูฟังโดยตรงผ่านสาย Audio หากคุณต้องการคุณภาพเสียงที่ดีขึ้น ยู เอส บี-C ของ Sony เอ็กซ์ เอ็ม ไฟว์ ใช้สำหรับชาร์จไฟได้เพียงอย่างเดียว ไม่สามารถใช้สำหรับเชื่อมต่อ Audio ได้เหมือนกับหูฟังในบางรุ่น ในส่วนของ AirPods Max รองรับ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ และไม่มีช่องต่อสาย Audio Jack ครับ หากต้องการจะเชื่อมต่อหูฟังโดยตรงผ่านสาย จะต้องใช้สายสัญญาณ Lightning to Audio Jack ขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร ซึ่งมีราคาสูงถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท และ Apple ไม่ได้จัดเตรียมไว้ให้ครับ ในส่วนของโปรแกรมการใช้งานนะครับ Sony ได้พัฒนาโปรแกรมที่ทำให้ เอ็กซ์ เอ็ม ไฟว์ มีความสามารถมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการตรวจจับได้ว่าผู้ใช้กำลังเดิน ยืน นั่ง หรือกำลังเดินทางอยู่บนยานพาหนะ ซึ่งในแต่ละแบบสามารถตั้งค่าของระบบการตัดเสียงรบกวนให้ทำงานที่ระดับแตกต่างกันได้ สามารถจดจำสถานที่เพื่อตั้งค่าระบบตัดเสียงรบกวนและระบบการได้ยินเสียงภายนอกในสถานที่ต่างๆ โดยอัตโนมัติ มี Preset อี คิว และ Custom อี คิว ให้เราสามารถปรับระดับได้อย่างอิสระ หรือความสามารถในการเชื่อมต่ออุปกรณ์ สอง ตัวพร้อมกันผ่านบลูทูธ ซึ่งฟังก์ชันทั้งหมดนี้สามารถทำงานได้ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ครับ ทางฝั่งของ AirPods Max โปรแกรมที่ใช้งานจะถูกฝังอยู่ใน iOS ไว้แล้วเรียบร้อยครับ ทำให้ไม่จำเป็นจะต้องดาวน์โหลดโปรแกรมมาใช้ใหม่ ทุกอย่างสามารถควบคุมได้ผ่านทางการตั้งค่าที่อยู่ใน iPhone หรือ iPad ครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้ระบบตัดเสียงรบกวน ระบบการได้ยินเสียงจากภายนอก การหยุดเสียงเพลงอัตโนมัติเมื่อถอดหูฟังออก การเลือกใช้ Preset อี คิว หรือการเปิดปิดระบบเสียงสามมิติของ Apple แต่ความสามารถทั้งหมดนี้ใช้งานได้เฉพาะใน iOS เท่านั้นครับ ซึ่งถ้าหากเป็นโทรศัพท์ Android ฟังก์ชันทั้งหมดนี้ก็ไม่สามารถใช้งานได้ครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ Sony เอ็กซ์ เอ็ม ไฟว์ ใช้เวลาชาร์จแบตเตอรี่จาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา สาม ชั่วโมง และสามารถเล่นต่อเนื่องได้ถึง สามสิบ ชั่วโมงด้วยกัน ในขณะที่ AirPods Max สามารถใช้งานต่อเนื่องได้เพียง ยี่สิบ ชั่วโมงเท่านั้น แต่ใช้เวลาในการชาร์จจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียง หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาที และการชาร์จเพียง ห้า นาทีสามารถใช้งานได้ถึง หนึ่ง ชั่วโมงกับ สามสิบ นาทีเลยครับ ในส่วนของไมโครโฟนที่ใช้ในการสนทนานะครับ Sony เอ็กซ์ เอ็ม ไฟว์ ใช้ไมโครโฟนทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน ในขณะที่ Apple AirPods Max ใช้ไมโครโฟนทั้งหมด สาม ตัวครับ
เสียงที่ท่านผู้ชมกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นเสียงของ Sony ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็ม ไฟว์ นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ในโหมด Ambient หรือโหมดที่สามารถได้ยินเสียงโดยรอบตัวของเรานะครับ ถือว่า not bad เลยทีเดียว อาจจะเพราะว่าตอนนี้เราเองก็อยู่ในออฟฟิศนะครับ ซึ่งไม่มีเสียงรบกวนใดๆ คราวนี้เราจะลองมาเปรียบเทียบกับตัวถัดไปคือ Apple AirPods Max นะครับ ว่าจะแตกต่างกันยังไงนะครับ และเสียงที่ได้ยินในขณะนี้นะครับ เป็นเสียงจากไมโครโฟนของ Apple AirPods Max นะครับ ผมอยู่ในโหมด Ambient เช่นกันในขณะนี้ หรือโหมดที่สามารถได้ยินเสียงจากภายนอก ต้องบอกว่าของ Apple นี่ค่อนข้างให้เสียงที่เป็นธรรมชาติมากกว่านะครับ แต่ถือว่าดีใกล้เคียงกันเลยทีเดียว ตอนนี้เราก็อยู่ในออฟฟิศ เพราะฉะนั้นเสียงภายนอกก็อาจจะไม่มีเสียงรบกวนมาก
Noise Cancelling หรือระบบตัดเสียงรบกวนเป็นฟังก์ชันที่สำคัญมากอันหนึ่งที่เราจะไม่พูดถึงคงไม่ได้นะครับ ซึ่งหูฟังทั้งสองรุ่นมีระบบตัดเสียงรบกวนที่มีจุดเด่นที่แตกต่างกัน ที่ความถี่ของเสียงต่ำกว่า สองร้อย เฮิรตซ์ ซึ่งเป็นเสียงของรถยนต์ รถไฟ และเสียงที่เราได้ยินในขณะที่เราอยู่บนเครื่องบิน หูฟังทั้งสองรุ่นสามารถตัดเสียงรบกวนได้ดีใกล้เคียงกันครับ โดยที่หูฟังทั้งสองรุ่นสามารถลดเสียงรบกวนลงได้มากสูงสุดถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ที่ความถี่เสียงระดับกลาง ซึ่งเป็นเสียงของการสนทนาหรือการพูดคุยโดยทั่วไป Apple AirPods Max สามารถตัดเสียงรบกวนได้มากกว่า Sony เอ็กซ์ เอ็ม ไฟว์ ครับ เหมาะสำหรับคนที่ใช้ในร้านกาแฟ ห้องเรียน หรือในสถานที่ที่มีคนอยู่จำนวนมาก ที่ความถี่เสียงระดับสูง ซึ่งเป็นเสียงของนกร้อง เสียงตะโกน เสียงนกหวีด Sony เอ็กซ์ เอ็ม ไฟว์ มีความสามารถในการตัดเสียงเหล่านี้ได้ดีมากครับ ส่วนหนึ่งมาจากการที่ เอ็กซ์ เอ็ม ไฟว์ มีฟองน้ำครอบหูที่ปิดมิดชิดกว่า ป้องกันเสียงจากภายนอกได้ดีกว่า ทำให้ เอ็กซ์ เอ็ม ไฟว์ เหมาะสำหรับคนที่ชอบเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางด้วยระบบขนส่งมวลชน หรือการเดินเท้าเพื่อชมเมืองริมถนนครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่คู่กันกับระบบตัดเสียงรบกวน นั่นก็คือระบบรับฟังเสียงจากภายนอกนะครับ ที่มีการทำงานโดยใช้ไมโครโฟนที่อยู่ภายนอกหูฟัง เป็นตัวรับฟังเสียงที่อยู่รอบตัวเรา แล้วเล่นเสียงเหล่านั้นผ่านลำโพงให้เราได้ยินครับ Sony เอ็กซ์ เอ็ม ไฟว์ มีฟังก์ชันระบบรับฟังเสียงภายนอกที่ฉลาดมากครับ ซึ่งเรียกว่า Speak to Chat ซึ่งเป็นตัวเปลี่ยนจากระบบตัดเสียงรบกวนมาเป็นระบบรับฟังเสียงภายนอกโดยอัตโนมัติ เมื่อเราเริ่มมีการสนทนากับผู้อื่น และสวิตช์กลับเมื่อการสนทนาของเราจบลงครับ นอกจากนั้นแล้วระบบตัดเสียงรบกวนและระบบรับฟังเสียงภายนอกก็ยังสามารถปรับได้หลายระดับตามความต้องการของผู้ใช้งานครับ ในส่วนของ Apple AirPods Max นะครับ ถึงจะไม่มีระบบอัตโนมัติใดๆมาช่วย การปรับเปลี่ยนโหมดสามารถทำได้โดยเพียงกัดกดปุ่มที่อยู่ด้านขวาของหูฟัง หรือผ่านโทรศัพท์ iPhone เท่านั้น และไม่สามารถปรับระดับความมากน้อยของระบบตัดเสียงรบกวนและระบบรับฟังเสียงภายนอกได้ แต่ AirPods Max ก็มีจุดเด่นสำคัญที่คุณภาพของเสียงที่ได้ยินในระบบรับฟังเสียงภายนอก ที่มีความเหมือนจริงอย่างมากครับ ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเราได้ยินเสียงจากภายนอกโดยที่ไม่ได้ใส่หูฟังอยู่เลยครับ ในขณะที่เสียงจาก Sony เอ็กซ์ เอ็ม ไฟว์ จะเหมือนกับเราได้ยินเสียงภายนอกผ่านลำโพงเวลาเราคุยโทรศัพท์ทั่วไปครับ ในด้านคุณภาพเสียง Sony เอ็กซ์ เอ็ม ไฟว์ ใช้ลำโพงขนาด สามสิบ มิลลิเมตร ที่มีคุณภาพเสียงที่ดีมากครับ Sony เน้นในเรื่องของเสียงเบสเป็นหลัก ซึ่งสำหรับบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเบสค่อนข้างจะมากเกินไป แต่สำหรับคนที่ชอบเสียงเบส รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ทางด้านของ Apple AirPods Max มาพร้อมกับลำโพงขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร ครับ ที่มีคุณภาพเสียงที่ดีมากเช่นกัน คุณภาพของเสียงที่ได้จาก Apple AirPods Max จะมีมิติของเสียงที่ดี มีรายละเอียดที่ครบถ้วน สามารถได้ยินเสียงเครื่องดนตรีทุกชิ้นอย่างชัดเจน เหมาะสำหรับนักฟังเพลงโดยทั่วไปครับ Sony ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็ม ไฟว์ มีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ในขณะที่ Apple จากเดิมที่เคยมีราคาสูงถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ปัจจุบันมีราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ทำให้มีความแตกต่างกันของราคาเพียงไม่ถึง สองพัน บาท ยิ่งทำให้ยากต่อการตัดสินใจมากขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็น Sony ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็ม ไฟว์ หรือ Apple AirPods Max หูฟังทั้งสองรุ่นจัดว่าเป็นหูฟังระดับคุณภาพทั้งคู่ครับ พูดได้ว่าจะเลือกตัวไหนก็ไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนครับ แต่หากคุณเป็นคนที่ชอบฟังเพลงที่มีเบสหนักๆ ชอบใส่หูฟังเพื่อตัดเสียงรบกวนภายนอกเวลาเดินทาง และใช้โทรศัพท์ Android Sony ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็ม ไฟว์ เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคุณครับ และถ้าหากคุณเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับรายละเอียดของเสียงเพลง ความใส ความมีมิติของเสียง และต้องการหูฟังตัดเสียงรบกวนไว้ใช้เวลาอยู่ที่บ้าน ร้านกาแฟ หรือออฟฟิศ และคุณใช้โทรศัพท์ iPhone Apple AirPods Max เป็นหูฟังที่ลงตัวที่สุดสำหรับคุณครับ